ทุกคนคะวันนี้บัดดี้จะมาลองเข้าตี้แฟนเก่าดูนะคะ ว่าเขาจะให้เราเล่นด้วยไหม และอีกอย่างมันก็นานแล้วอะที่เราไม่ได้เล่นด้วยกันเลย เขาอยู่ในกลุ่มกับใครอะ กล้าหน่อยสิวะเฮ้ย โอ้ยแล้วปิดไมค์แทบไม่ทันคือขอเข้าเขาก็รับเลยเขาใส่เสื้อตัวโปรดเขาด้วยอะขอใส่ตามละกันนะฮอต เล่นโหมดอะไรอะ
โหมดทั่วไปอะ จะไปหาไฮไลท์
เราขอเล่นด้วยได้ไหมอะ
ไม่ชอบคนเล่นไฮไลท์ไม่ใช่หรอ
โอ้ยเราปิดไมค์ดีกว่า ไม่กล้าพูดอะก็ใช่ แต่ตอนนี้ชอบแล้วไง
งั้นตามใจนะ
โอ้ยทำไงดีอะเฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลย เขาอยู่ไหนอะโอ้ยวิ่งไปนู่นแล้ว อย่าเพิ่งหมดเวลานะ ตั้งอันนี้ก่อน นี่ไงรู้ไหม ว่าคิดถึงมากเลย เขาหันมาด้วย เราคิดถึงเธอนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เราลืมปิดไมค์ โอ้